ค่ะยายจำลองจะมากรอก มังคุดนะคะมังคุดมันจะสีดำ มังคุดนะคะมังคุด ปอกถุง ถุงละหนึ่งกิโลกรัม ยี่สิบบาท สามกิโลห้าสิบ มาพี่น้องมามาอุดหนุนเลยเด้อ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ มันดำมันเหลียวก็เห็นดำ อันนี้เพิ่นเอาไปให้ใส่บาตร เป็นมังคุด เอาไปใส่ อะไรสิบห้าบ่ได้สิบเจ็ด มาช่วยยายจำลองหน่อยค่ะทำงานหาคอนเทนต์นะพี่น้องเด้อ งานจ้างงานเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เสร็จไปรอบนึงเหลือรอบค่ำ รอบดึกเหลือรอบดึก รายการพี่น้อง ได้ไปเปิดไฟหลอดนั่นมันดำมันเป็นมืดแล้ว เป็นกลางคืนแล้วพี่น้อง ไปเปิดไฟหลอดมันสว่าง สายยางไปเปิดไฟก่อนเลยไป มีสวิตช์ทั้งเครื่องสองอัน เปิดสวิตช์ทั้งเครื่องอันเดียว ของเสา ปกติคนมาหลอดนี่ โอ้ยเสาคุณ ฮัลโหลค่ะ อัดคลิปอยู่ งั้งทุ่มครึ่ง เปิดไฟแล้วพี่น้อง เอออัดคลิปอยู่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ โทรกลับคุณยาย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ กอกองุ่นกอกมังคุดพี่น้อง คุกขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะดีดี แซ่บ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ มันหนักพ่อใหญ่ นับก็สิประมาณสิบหน่วย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อัดคลิปยาวพี่น้องอัดคลิปยาว ไม่มีหยังอัด สิอัดอันนี้ตัวขาย ขายผลไม้ผักสดก็อัดอันนี้ละแต่ละ ขอกำลังใจหน่อยจ้าขอกำลังใจหน่อย ทำงานเด้อพี่น้อง จ้าจ้า พอถึงหาถึงสิบเลย พอถึงสิบถึงเช้าแต่แล้วยาย มากินเด้อมากินมังคุด คุดงามงามพี่น้องขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลยทั้งใน ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลย เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ทำงานเด้อนี่ทำงาน ปอกมังคุด หอยเป็นพุ่มเป็นพ่วงไปละพี่น้อง แต่มังคุดย่ายไทยไม่ค่อยเห็นหรอกมันมืด มันดำ หอยอยู่แต่มันมืด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกอย่างที่มาให้กำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หาคอนเทนต์ค่ะ หาคอนเทนต์มันนี่ลงคลิปยาวเลยเนี่ยปอกมังคุด ลงคลิปยาวพี่น้อง เพิ่นว่าลงคลิปยาวไว้แน่ว่าสั่นเพิ่นว่า จำลองก็บ่ได้ไปหาไสดอกคอนเทนต์ก็ได้หาแต่อยู่บ้าน ลูกไปตลาดลูกก็เอามา ยายก็ทำงานยายก็อัดไป ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องป้องปายก็ได้ ที่เป็นกำลังใจให้ จักยายสิเอาหยังล่ะคอนเทนต์ก็ได้ มีหยังก็เอาอันนี้ล่ะ ถุงละยี่สิบยี่สิบสามถุงพันว่าห้าสิบไม่ได้ปะเนี่ย สามโลห้าสิบ
เหลือไปไหนหมดอ่ะ
ที่บ้านเหรอ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ